สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกม Destiny Go กันอีกแล้วนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่า อัปเดตครั้งนี้และก็ตู้ใหม่ที่มาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็มาพูดกับกับอัปเดตก่อนแล้วกันนะครับก็อัปเดตนานแล้วแหละนะครับผมก็กิจกรรมนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมกิจกรรมเฉลิมฉลองวาเลนไทน์เนาะก็เป็นกิจกรรมทำ quest ประจำวันเอาดอกไม้มาให้สาวที่ชอบนะครับผมก็จัดนานเป็นเดือนเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็มานานแล้วเนาะอย่าลืมมาแลกของในร้านค้าด้วยนะครับผมที่ควรแลกก็จะเป็นตั๋วรับสมัครกาชาทั่วไปนะครับแล้วก็ตั๋วการทำนายเนาะสำหรับคนที่อยากแลกไว้นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็บอกเลยเลยคำเดียวนะครับว่าการทำนายผมแม่งไม่ได้เปิดเลยเว้ยเก็บไว้เลยผมเก็บยาวนะครับการทำนายผมไม่คิดจะเปิดด้วยนะครับผมผมจะรอจนกว่ามันจะเอาตัวละครแบบ เอาตัวละครแสงมืดแบบอ่าดาเตะมาซามุเนะเข้าวาคิลี่เข้าตู้เนี่ยถ้ามันเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผมผมจะใช้การทำนายในการเปิดหาพวกเขานะครับตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนละกันเพราะว่าไม่อยากใช้นะครับผมเปิดไปก็ไม่รู้ดิจะ มันไม่น่าคุ้มเลยนะครับสำหรับผมตอนนี้เนาะ ก็รองลงมาก็จะเป็นกล่องนี่นะครับกล่องคริสกล่องเลือกคริสตัลธาตุเนาะก็คุ้มอยู่พอสมควรเนาะเนี่ยประมาณนี้แลกอะไรก็แลกแลกไปเถอะนะครับผม อ่ะวันนี้เนี่ยบอกเลยมีกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับผมนั่นคือตู้กาชาแสงมืดนี่เอง เนี่ยตู้เนี่ยเนี่ยมันแบบแปดสิบอ่ะมันการันตีที่แปดสิบเว้ย บอกเลยตอนที่ตอนแรกที่ผมเห็นนะแม่งโคตรคุ้มค่าตู้นี้แม่งยังไงก็คุ้มเว้ยถ้าเปิดแปดสิบแล้วได้ร้อยเศษมานี่คือกูบอกเลยนะว่าคุ้มมากนะครับผมจากปกติที่เราต้องเปิดประมาณหนึ่งร้อยสิบโลในการเปิดหาแสงมืดยูอาร์หนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้เหลือแค่แปดสิบอ่ะแบบ very good อ่ะ you know มันมันดีมากนะครับผมแต่พอมาดู rate ปุ๊บ เอ้าไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่ากลายเป็นว่าเปิดแปดสิบการันตีนะครับได้มาแค่ห้าสิบเศษเว้ยแบบอ๋อแบบผมก็คิดแบบเอ้ยแปดสิบทีการันตีห้าสิบเศษ กูไปเปิดร้อยสิบทีเอาร้อยเศษไม่คุ้มกว่าเหรอในหัวผมก็คิดอย่างนี้ได้นะครับผมแต่แบบ <sighs> ก็จะมาเปิดกันนะครับที่จะมาเปิดกันเนี่ยเพราะว่าผมทำความผิดพลาดไปแล้วเมื่อนานมาแล้วเว้ยคือจำได้ไหมท่านผู้ชมว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำ ยู อาร์ แสงมืดตัวหนึ่งไปนะครับผมนั่นก็คือแบบอ่า recharge ที่หนึ่งเว้ยแต่
あまり世の身分を
ผมทำไม่สุดไงคือ ยูอาร์
王女
แสงมืดเนี่ย
騎士団長官
ไม่ใช่ไม่ใช่สิยู
今は
อาร์ ทุกตัวเว้ยในเกมนี้นะครับผมจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งดาวแดงเว้ยท่านผู้ชมถ้าเป็นหนึ่งดาวแดงเมื่อไหร่นะครับผมเพราะตัวละครของเธอเนี่ยจะอัพ
そなたの隊員となった以上、命令には従
skill พิเศษเข้ามานะครับผมซึ่ง skill พิเศษเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครตัวนั้นเก่งขึ้นนะครับถ้าเป็นหนึ่งดาวแดงเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้ปั้นไว้ไงผมไม่ได้ทำหนึ่งดาวแดงไว้นะครับก็เลยทำให้ skill เนี่ยมันไม่ได้ปลดล็อกแบบ
あまり世の身分を
ไม่เรียกว่าดีอะ
王女騎士団
มันไม่ได้อัปเกรดอ่ะเออ skill มันไม่ได้รับการวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้ก็มันเหมือนก็เหมือนกับเป็นหกดาวเหลืองเหมือนเดิมแหละแต่ก็เป็นย่างย่าง
そなたの隊員となった以上、命令には従う。
ยู อาร์ นะครับผมแต่แบบมันยังไม่เก่งมากเลย ผมยังขาด
あまり世の身分を
เศษอยู่ประมาณอ่ะ สิบห้าสิบห้าสามสิบ
王女も騎士団長官も
บวกอีกยี่สิบไปก็
今
ห้าสิบหัก
そなたの隊員となった以上、
สี่สอง ก็
命令に
น่าจะพอนะ เท่าที่ผมคิดนะครับผม ถ้าผมเปิดการันตีเดียวได้ recharge มานะครับผมก็ นี่แหละ จะมาเปิดหากัน การันตีเดียวนะครับ คือเอา recharge มาที่ แปดสิบ โลนะในคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ อย่าลืมเติมแพ็คนี้ ยังไงก็คุ้มเว้ย อย่างที่ท่านผู้ชมรู้กันนะครับผมว่าตั๋วกาชา ยู อาร์ ธาตุเนี่ย มันก็มีแพ็คอย่างนี้มาให้ซื้อมาบ่อยๆนะครับผม ซึ่งถามว่าคุ้มไหมตอนนั้น คุ้มอยู่แล้ว ไอ้แพ็คเนี่ยตั๋ว ยู อาร์ ธาตุปกตินะครับ ไฟดินน้ำลมคุ้มอยู่แล้ว ซื้อไปก็คุ้ม แต่นี่มันคือตั๋ว ยู อาร์ แสงมืดเว้ยท่านผู้ชม มันคุ้มแบบโคตรคุ้มอ่ะ กูไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้วว่ามันคุ้มแค่ไหน คือมันคุ้มมากๆอ่ะ คือตั๋ว ยู อาร์ แสงมืดตั๋วหนึ่งคือห้าร้อยเพชรเว้ย และลองคิดดู ใส่เสียแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบตั๋ว ยู อาร์ แสงมืด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณห้าร้อยก็ประมาณศูนย์คูณสาม อ่า เก้าหมื่นเพชร ประมาณนั้นเลยใช่ คือเยอะสุดๆ คือเหมือนกับเติมเกมนี้ไป เก้าหมื่น เพชรด้วยเงินแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทอะแล้วถามว่า เก้าหมื่น เพชรตีเป็นราคาเพชรแบบเพียวๆเลยเท่าไหร่นะครับผมก็ โอ้โห บอกเลยว่าแม่ง คุ้มอะยังไงก็คุ้มแหละ จริงๆ แม่ง ซื้อแบบเหมือนซื้อตั๋ว ยู อาร์ แสงมืดมาในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาท โคตรคุ้มเลยนะครับผมก็ใครที่จะเติมก็เติมเลย บอกเลยใครไม่เติมแม่งโคตรพลาดอะตู้เนี้ย ผมก็กะว่าจะเก็บเพชรเก็บเงินมาเติมนะครับผม เพราะว่า โอ้โห ตั๋ว ยู อาร์ แสงมืด โปรนี้ไม่พลาดไม่ได้นะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปเปิดกันนะครับ ขอ บอกก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้มันมีบั๊กอย่างหนึ่งก็คือบั๊กไอ้ตรงสะสมการใช้จ่ายนี่แหละนะครับผม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อ่า สะสมการใช้เทศกาลวาเลนไทน์นี่ไง ใช่ใช่ใช่ อันที่ช่องสามนะ คือมันเป็นบั๊กคือกดเข้าไม่ได้เว้ย คือกดแล้วมันติดบั๊กนะครับผม ผมมีวิธีแก้บั๊กเว้ย เดี๋ยวจะมาสอนท่านผู้ชมกันนะครับผม ก่อนที่จะเปิดกาชากันเนาะ ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมทำตามที่ผมทำนะครับผม ก็เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ อ่ะอยู่ไหนเอ่ย อ่ะอยู่นี่ เรามาหน้านี้ก่อนเว้ย ก็คือหน้า เติมเงินรับรางวัลวาเลนไทน์เนาะ มาหน้านี้หน้าแรกหนึ่งทีนะครับผม แล้วไปกดหน้าอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ กดหน้านี้ปุ๊บ กดหน้าไหนก็ได้นะครับผม แบบสมมุติผมกดสงครามคุ้มดินกันดินแดงก็ได้ พอกดตรงนี้ปุ๊บกลับมาหน้าสะสมการเติมเงินนะครับผม และให้ไปกดที่สะสมการใช้จ่ายวาเลนไทน์เนาะ แล้วก็พอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บกดอีกทีหนึ่งนะครับผม แปะ เราก็จะเข้าหน้านี้ได้แล้วนะครับ นี่คือวิธีเข้าเว้ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีแก้บั๊กนี้แก้ยังไง ก็ทำตามที่ผมสอนไปอย่างเมื่อกี้นะครับผม มันจะเป็นวิธีที่ดีมาก และก็จะเป็นวิธีแก้บั๊กที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะ หลายๆคนมันไม่รู้ไง ผมก็เลยจะมาบอกไว้ก่อนนะครับผม วิธีแก้บั๊กนะ อ่ะ รับ เออ รับก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะใช้เพชรตรงนี้ แล้วก็ได้ตรงนี้มา แล้วก็เอาไปแลกของรางวัลต่อนะครับผม ก็คุ้มค่าอยู่พอสมควรเลย อ่ะ มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม เอาริชาร์ดการันตีเดียวนะครับ เพราะจะเอาขึ้นเป็นหนึ่งดาวแดงนะครับผมท่านผู้ชม มา มีคนบอกว่ามีเรามีโอกาสได้กล่องการันตีด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าโอกาสได้กล่องการันตีเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นตรงนี้ไงถ้ามันขึ้นตรงนี้บอกอ่ะก็จะดีไงแต่มันไม่ได้ขึ้นบอกนะครับผมก็น่าจะยากน่าจะยากจริงๆนะสำหรับสายตาผมนะครับผมก็ไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมกับแปด multi ในคลิปนี้เนาะลุย แต่เศษอืมมันก็ได้เศษแหละเออเปิดกันต่อนะครับผมไป อือหือ แม่งแต่แต่ละตัวถามว่าได้ใช้ไหมเนี่ยแม่งก็ไม่น่าได้ใช้นะเอาจริง ดูจาก ทรงแล้วมันไม่น่าได้ใช้เลยอ่ะ อืม โอเคไปกันต่อนะครับผม ใช้เพชรเลยลุย ก็กะจะมาเปิดเอาการันตีเดียวอยู่แล้วแหละนะครับผมมา ไม่มีไม่ไม่มีก่อนการันตีมันมันมีใช่ไหมมันมีจริงใช่ไหมได้ก่อนการันตีอ่ะมันมีอยู่จริงใช่ไหม คือผมไม่ได้มโนไปเองใช่ไหม โอเคแต่มันก็น่าจะโดนการันตีอยู่แล้วแหละจังหวะเนี้ย อ่านี่ไงการันตีนะครับผม recharge ห้าสิบเศษโอเค ไปปั้นขึ้นดาวแดงเลยนะครับผมในคลิปนี้นะครับอยากทำมานานแล้วแต่กูพลาดตอนนั้นก็คิดตอนนั้นเพชรน่าจะหมดมันตอนนั้นนะครับผมผมก็จะไม่ได้นะว่าเพชรผมหมดหรือเปล่าแต่ก็น่าจะหมดแหละทรงอย่างนี้แล้วนะอ่ะหนึ่งดาวแดง unlock skill เพิ่มเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมมันจะเก่งมันจะเก่งขึ้นเยอะเลย recharge ตอนนี้โอเค ก็เรียบร้อยนะครับดาวแดงแล้วโอ้ หลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะปั้นนี่แหละไต้เกียวเสือเกี้ยวขึ้น ยู อาร์ นะครับผมแต่ต้องเก็บก่อนเก็บเศษก่อนเก็บเยอะเลยแหละแล้วก็สุมาอี้นะครับก็เหมือนกันนะครับผมไม่ต่างกันเลยนะครับ
私の下僕とならぬ。
ถ้าเก็บครบก็จะมาปั้นนะและก็เหมือนกันดันเต้ตอนนี้ดันเต้กำลังคิดจะปั้นอยู่แต่แบบตู้มันยังไม่มาก็ยังไม่ปั้นนะเนาะอืม ไว้ประมาณนี้ก่อนดีไหมเดี๋ยวนะดาเตะผมอ๋อโอเค ผมขาดกี่ตัว ดาเตะเดี๋ยวก็ขึ้นหกดาวอืมเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็เป็นตัวต่อไปแล้วแหละที่จะปั้นขึ้นนะครับผมไม่นานไม่นานไม่นาน เดี๋ยวเมื่อกี้ใช้เพชรไปใช่ไหมเดี๋ยวใช้สูตรเดิมก่อนอ่าต้องเข้าหน้าไหนนะ อ่ะเหมือนเดิมนะครับเข้าหน้านี้หนึ่งทีเข้าหน้าอื่นสัก แบบอ่ะเข้าหน้าไหนก็ได้อ่ะสมมติเข้าหน้านี้กดนี่ อ่ะเดี๋ยวนะแปะ แปะ แปะแปะอ่ะเรียบร้อย คือเข้าเข้าหน้าไหนก็ได้นะครับผมขอให้แบบหน้าสุดท้ายที่กดต้องเป็นหน้านี้นะเนี่ยเข้าหน้าอื่นก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาเข้าหน้านี้เนาะพอเข้าหน้านี้เสร็จปุ๊บค่อยไปกดหน้านี้นะครับผมมันจะเข้าได้แล้วมันไม่ติดบั๊กเนาะเออพูดให้เคลียร์อีกทีหนึ่งเผื่อคนยังไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวเอาได้ได้เหรียญมาเลยใช่ไหมใช่นะครับเอามาแลกตัวนี่ แลกแล้วก็เดี๋ยวผมเก็บแลกกล่องแดงนะครับผมโอเคประมาณนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มาอัปเดตตู้กาชาให้ฟังนะครับผมว่าตู้นี้น่าเปิดหาแค่ไหนนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก ใครไม่เปิดพลาดจัดๆบอกเลยโคตรพลาด ใครไม่เปิดพลาดมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมเติมกันด้วยนะครับผม บอกเลยว่าถ้าไม่เติมก็เสียดาย โอ้ใช่แล้วก็กิจนี่ลืมอีกอย่างหนึ่งแลกตั๋ว ยู อาร์ ธาตุ แนะนำเลยแลกไปเลย จริงๆแลกไปเลยนะครับแลกไปเลย กดเลยกดเลยผมมีเก้าร้อยตั๋วเอาไปเลยแล้วอยู่เจ็ดวันเดี๋ยวกูบอกเลยนะว่ากูแลกเจ็ดร้อยตั๋วเนี่ยกูเอาหมดกูกูแบบกูกูให้เลยกูมีตั๋วม่วงเก้าร้อยตั๋วกูพร้อมแลกมากๆนะครับผมยังไงอันนี้ก็คุ้มอยู่แล้วนะในสายตาผมและผมยังเหลือเก็บไว้อีกสองร้อยตั๋วไงคิดดูผมยังมีตั๋วม่วงเหลืออีกตั้งสองร้อยตั๋วเก็บไว้ในคลังอ่ะรอในอนาคตเผื่อจะได้ใช้เหมือนกันนะครับผมโอ้โหแหมตอนนี้ผมทรัพยากรตั๋วกาชาเยอะจริงๆนะจริงๆคือเก็บของเก็บหอมรอมริบอะตอนเนี้ยแบบนั่งเก็บนั่งเก็บมีอะไรเก็บได้ผมก็เก็บนะครับผมแบบไม่อยากไม่อยากใช้เท่าไหร่เลยนะ แล้วเมื่อกี้เหมือนผมลืมอันนี้ใช่ไหมอ่ะกดอัพไปก่อน
消去の上のあたり。
เพิ่มมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะว่าผมสามารถทำอะไรเพิ่มได้บ้างนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะอัพอะไรได้บ้าง
私私ああんたと知り合っ
เดี๋ยวเช็คเลย อ๋ออันนี้เช็คเพิ่มอันนี้เนาะโอเค
もしリーダ
อืม
ターラ大陸にレターラ大陸に来てから
นี่ไง เอาเดี๋ยวเพิ่มไม่ได้ก็เพิ่มไม่ได้ยังขึ้นดาวแดงทำไมแล้ววะเอ
自分自身レターラ大陸に来てからそ現
อ่ะอันนี้เงา ร่างเงากูมีเหรอเนี่ยแล้วกูไม่ได้เปิดโอเค
命令
มีใครอีกเอ่ยเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ โอเคทรงทรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับผม
軍本部に引きこもっていると
ไม่น่าเหลือแล้ว
昔仲間たちと
อ่ะ
山や谷。
โอเคชุดที่จูลงนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวก็จะขึ้น เจ็ดร้อย เอ็ม แล้วอีกไม่นาน เจ็ดร้อย เอ็ม แน่นอนนะครับท่านผู้ชมยังไงยังไงผมก็ขึ้น เจ็ดร้อย เอ็ม อยู่แล้วแต่เป้าหมายต่อไปของผมก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม เว้ยถ้าขึ้นเมื่อไหร่ก็แบบน่าจะนานอยู่นะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับผมเพราะว่ามันต้องฟาร์มของหนักเลยนะแต่วิธีทำก็ในหัวก็มีวิธีอยู่แหละที่จะทำให้ค่าพลังมันเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมนั่นก็คือ
私本当
เนี่ย กดตรงตาตีบวก วิธีเพิ่มค่าพลังของผมก็น่าจะตรงนี้แหละเนี่ย กด ขัดเกลาตรงนี้ไม่ก็เนี่ย เพิ่มตรงนี้นะครับผมผมคิดว่าถ้าผมเพิ่มตรงนี้ได้เนี่ย น่าจะเพิ่มค่าพลังผมได้เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับผมก็ รอดูแล้วกันว่ามันจะเยอะแค่ไหนแต่ผมขี้เกียจทำตอนนี้นะครับเพราะว่าอยากอัดคลิปจบก่อนแล้วค่อยไปทำหลังไมค์แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาปั้นนานเนาะ ถ้าใครตัดสินใจจะมาเปิดตู้นี้ก็ตัดสินใจดีแล้วกันนะครับผมผมขอย้ำอีกทีนึงว่า แปดสิบ การันตีได้แค่ห้าสิบเศษเท่านั้นนะครับฟังไว้อีกทีหนึ่งห้าสิบเศษเท่านั้นถ้าใครกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดเอาร้อยเศษมันต้องเปิดหนึ่งร้อยหกสิบไง คือลองคิดดิว่าเปิดหนึ่งร้อยหกสิบได้หนึ่งร้อยเศษกับเปิดหนึ่งร้อยสิบโลได้ร้อยเศษอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับผมผมมองว่าเปิดหนึ่งร้อยสิบโลในตู้ที่มันเป็นตู้ rate up ตรงนี้ยังจะดีสักกว่านะครับผมแต่ที่ผมมาเปิดในคลิปนี้เนี่ยก็เพราะว่าผมอยากปั้น recharge ไงอยากเอา recharge ขึ้นดาวแดงให้ได้นะครับผมผมก็เลยมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกม Destiny Go มีอัปเดตอะไรอีก แล้วก็ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้อีกนะครับผม แต่ก็น่าจะหายไปเป็นเดือนเหมือนเดิมนะครับผมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ